เหลือของ
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะฮะบรรยากาศยามเช้าที่ครัวสมพรปากนะ
ทุเรียนอยู่ในมัน มัน
ตุ้มโฮมท่ามกลางสายฝนนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
แซ่บ เบิ่งดอกน้อยๆก็แกะออก
กับข้าวมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ เอ้า มาจากไหนอ่ะ ทอดมันปลาใครเอามาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้ มันปลา
มันหมู
ทอดมันหมู
<laughs> ทอดมันหมูหมูหันวันที่3
หันวันที่3
หมูหันตัวเดียวกินได้3วันกับ
แม่นี้แม่ต้มแยกเนาะ
20กว่าชีวิตนะฮะ FC
ต้มแยกใช่ไหม
โอ้ไม่ได้มีอะไรไม่ได้ต้มเนื้อ
เออ
นะมีแกงเห็ดแกงจืด
หมูหัน
เมื่ออยู่บ่สลุงกินเมื่อคืนนะ
ส้มตำแจ่ว แล้วก็นะไข่
ฮะ
ลูกกินเมื่อคืนนี่เมื่ออยู่บ่หมู
ดาว นะ
บ่พื้นบ่
ซ้ำท้าย
ก็
กินเมื่อคืน
นะ
ซ้ำท้าย
บ่พื้น
เข้ามารับชมอย่างน้อยสัก
ซ้ำท้ายโถมัน
4-5 นาทีนะคุณผู้ชมนะ
แก ข้าวนะถือไปน่ะสองอันน่ะหมด
มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำเด้อ FC ได้อะไรกินข้าวเช้าเนาะนะครับ
ข้าวน่ะ กำ แค่กินแค่กินแล้วก็กำหูหมูไป
กินตะเหินมา
เออ ดึกดึกแกก็กินอีก
ฝนก็ตกปรอยๆรินๆนะฮะยังไม่หยุดนะคาดว่าจะตกแบบนี้ทั้งวันนะครับเปิด
3วัน
Google เช็คแล้วนะ
อร่อยมาก
แกบอกว่ากินเพิ่ม
ครับผม
เจ้านี้
พลัง ตีสี่บ่
เป็นเลงเนาะ
ไม่ไปวิ่งบ่ไม่
เป็นพอเพื่อมาก
จะกิน เพิ่มพลัง
เฮ็ดเพาะแต่ว่า
ป้าดาบอก ลูกของใคร
ตอน
แม่
เลิกว่าเฮ้ยตอนเขามาน่ะนะ
แม่อันนั้น
ทั้งของป้าดาทั้งของแม่เปรี้ยวทั้งของ
ของแม่เปรี้ยว
อันนั้น ค่อยล้างและอ่านแล้วค่อยเอาไว้อยู่ตู้เย็นนั่น
เพราะไอ้เปรี้ยวมากเสียเบิดบ่
เก๋ค่อยฟังละ
เอาเป็นหนัง
ปุ๊ละ
จะฟังมองไหน
เบอร์ได้ช่องที่
เด้ตัวแม่ยาง
เห็นกินไข่ดาว
เออตัวแม่ยาง
มันจะฟังเงาเนาะ
กับพ่อปูมา
ฮะ
เงาพริกเงายังไม่ออกดู
ว่า
เด้ตัวแม่ยางตัวแม่ยางนี่ก็อ๋อ
นี่เงา นี่เงาพริกเงาห้างนี่มันออกดูมันเนี่ยที่เจ้าเปีย
ไม่ย่างอะนะมันจะท่วมได้
เจ้าว่ามันเป็นเฮ็ดสดหรือเฮ็ดต้ม
เห็นนั่นบ่
ต้ม
เป็นไอ้ต้มยังเรียบร้อยเด้ต้ม
แล้วโลกไว้
นั่น
ฮ้อนๆเลยใส่มาก
ยายมาขายอะไรน่ะ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้มันคือมันตายแล้ว
ใช่
คอยเอามาต้มเพราะว่าคอยเอาไปให้พ่อคอยสองถุงนะครับ
เนี่ย
เอาไป
เขาก็เลยเอามาถุงนึงไว้ป้าแตนถุงนึงไว้หน้ารถ
ไหนมีกระลุงไหมมานั่งด้วยกันมา
ขายไปเลยเนาะ
ยายขายอะไร
โอ้ยดับเครื่องกันแน่
ดับเครื่องก่อน
ไม่ได้ยิน
ขายอะไร
มาแม่มาแม่มา
ขายอะไรยาย
มาพี่มา
ไปสนับสนุนยายนั่น
มาอยู่น้ำซีพี่มาแม่เร็ว
มา
มีมะแกงมี
นั่งกับลุงก็ได้
ๆมากินต้มจืดนี่ลูกมา
ไข่ดาวแล้ว
อร่อยมาก
มากินต้ม
โอ
เลย
จืดแล้วนี่โอ้โหกับข้าวสุดแซ่บ
้ ยายมาขายอะไรเนาะ
โอ้อร่อยจังเลย
พี่แอนช่วยแกหน่อยสักร้อยเอา
อะไรครับขายอะไรฮะ
แตงกวามั้ง
เสือเสือเสือ
ขายอะไรนะ
กองหมดโอมกองหมดโอม
ขายแตงกวาหรือมั้ง
อ่านต่อเลยครับกันต่อเลย
นี่นะคะ
เอา
นี่
มา
ปุ๊บคุณนายสนับให้หน่อย
ปุ๊ปุ๊ปุ๊
ขายเพลอ
แตงกวามั้งเราขายนะ
ลุงช่วยสนับสนุน
แตง
นี่นะคะ
ลุงช่วยสนับสนุนยาย
ขายเพลอบ่ลุง
ซ้ายมีอย่าง
แตงกวาเหรอ
นี่แตงกวาแตงกวา
มีแตงมีส้ม แตงกวาแล้วขายไปกัน
อืม
อ๋อเอามักแตงมา100ลุงคนซอย
เอาแบ่งเอาแบ่งเอา
อืม
สมเนื้อห่อละ10จ้านี่
แบ่งสั่งยาเอา
แบ่งเอาส้มอันนี้แหละส้มเพลือวะ
ชมเนื้อไหน
โอ้ไม่ได้ส้ม
เอาแต่ตับแตงแต่ยัง
เออเพิ่นว่าเพิ่นกินบ่ได้เลย
กินไม่ได้
เพิ่นบ่ได้กิน
ถุงละเศร้าบ่
ถุงละ20จ้า
ไปโรงเรียนนี่นะ
6 ถุง 6 ถุงร้อย
อ่ะนะ
อ้าวได้
ลุงช่างนะคะ อุดหนุนแตงยาย นะฮะ100 บาท
เพิ่นมาคือกันนี่
นะ
โอ้ยตื่นสวยแบบนี้นะ
โอ้ย่าหันมาย่าหันทางนี้
งามมึงจะงาม
เออเต็มเลยนะคะ
โอ้จะปูบอก
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เมื่อวานน้องน้ำมนต์กับเบิดบ่ยาตำแตง
อืม
ตำแตง
หมดแล้วบอก
ยังอีแม่จะเอาวะ
เอาอยู่อันนึง
เอาให้เพื่อนอีกแน่ค่ะถุงหนึง เอามาโลดเอามาโลด
เลือกละจับมาโหลด
มา
ใส่เงิน หาเงินก่อน ถุงละเท่าไหร่ปู
ถุงละเช้า
20 บาท
จ้า
ไปเรื่อยๆ
นี่ค่ะ
แตงเขาสวย
แตงสวยเลยเนาะ
เป็นสวนครับผมอยู่ห้วยน้ำเที่ยงนะครับ
อืม
มาลองครับ
ตลอดเลย
คนหุ่นเล็กกินข้าวขาหมู
ขยับไป
ไปบ้านลุงพล ลุงพลซื้อถ้วยค่ะ กับตา ไปตลาดบ้านยายจ่อย
ครับ
ย่ากินแล้วหรอบ่
ขอบคุณครับ
เย็น
น้องข้าว
ได้ ผัดพามาเข้าวัดด้วยกันนี่แหละ ไปเศร้า
อิ่มแล้วบอกแอน
อิ่มแล้วค่ะ
เมื่อคืนดูอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะ เป็นซี่โครงไก่แล้วก็ให้ปลาเนี่ยมาบด เหมือนเนื้อไก่เลยนะบดแบบ เออ ก็ใส่ไปในเครื่อง ก็บดเป็นเหมือนเนื้อบดไก่เลย แล้วก็มาปั้นปั้นปั้นมาบด ตอนแรกก็จะนึกว่าแกจะต้มแบบเป็นชิ้นๆเลย แล้วบดละเอียด
เบิด ก่อนจะไปใส่ละ
ยาที่ยาอะไรบอก
ย่าละมั้ง
โอ้ยเขาจะกินอยู่
ไปกิน
ปุ๊เดี๋ยว
นั่นข้าวจานบางไงนะคุณนะโอ้กินอยู่ในตาสวดออกแล้วนะ
อัน แกงเห็ดบอก
ผู้ดีเขาได้อยู่ดี
นี่
นี่ต้มตำโบราณเนาะ
โอ้ no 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 ดูสีก็
โอ้ส้มตำโบราณน่ะ
อาชิมดูก่อน
เอา
ชิมดูก่อนไป
สีส้มต
ชิมดูสิเสือ
อ้าว
โบราณโบราณเสือโบราณ
ตำใส่เกลือกิน ใส่เกลือกับมะเขือ ใส่เกลือมะเขือคืน
มะเขือขึ้น
จำมะเขือคืนมา
เพราะมันก็อร่อยได้
เขาเห็นแต่ใส่ตลาดเท่า
ชิมให้เขาหน่อย
กินก็อร่อยเนาะ อร่อยไหม
ตามอนุบาล
ใครบอกว่าอนุบาล
ก็เรียกก็กินแล้วก็ว่าอนุบาลเนาะ
เฮ้ย สีมันไม่ได้แบบ
ไม่
ในท้อง
ทำให้เกิด
สี
ผู้เจ้าแม่
ความอยาก
แบบเนี้ย
ละเจ้าอะไร
กินเลยสีส้มตำ
แม่ส้มตำแบบเนี้ยเหมือนต้มส้มตำอนุบาล
อืม
ครูเขาตำให้อนุบาลสีอย่างนี้แหละ
ตามอนุบาลเขาใส่ก็ต้องใส่พริกแดงๆ ใส่สีสันของเขาน่ะ
มันมีพริกแดง พริกแม่ดากับเมื่อยคือแม่ดานั่นล่ะ
ว่าแต่ นั่นน่ะ ไถ หญ้าขึ้นไวมากฝนตกแบบนี้หญ้าขึ้นไว ก็หลีว่าลงปั่นนะวะ
ที่พ่อฟื้นว่าไปเสียยาน่ะ เสียยาแถวนั้นน่ะ คนดูเยอะ มีหน้าละแม่ดาถึง เสียยา
บ่เกี่ยวครับพอฟื้นเฮ็ดเขาก็เบิ่งตอนนี้
อ้าว
แล้วแต่พอฟื้นนะอยู่นำข่อยตอนนี้ ไม่ได้มีคนอื่นนะไม่ใช่งานนำข่อย มีแต่ภาพพอฟื้นไปนำข่อยเขาเบิ่ง
เอาผักมา
FC
อย่าเศร้าหลาย เขาสิหายผู้เขาเฮ็ด
โอ้ยใครเฮ็ดเดี๋ยวนี้
ลูกเอ้ย
เอามาเก็บมาให้ดู
ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดเนาะผู้บ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ดก็สิเว้าหยังผู้เฮ็ด
ครับ มาละเมื่อเช้าบ่ย่า
ผู้เจ้าถ่ายคลิปอยู่บ่เนี่ยอย่าถ่ายนะ
บ่ได้ท้าย
ไปเก็บมา แม่คำใจเขาไปเก็บมา
หืม
ไปเก็บอยู่ที่หลังบ้าน
อันนั้นยังถ่ายอยู่ป่ะ
ใช่
ผ่านหมดแล้วยังไม่ครบแปด
น่ะ เออ
ยังมาพอแปด
ลูกอ่ะ
ยากไหมนะ ได้หรอกครับตัดเป็น คอยดูคอยลงเจอไปไหนได้
โอ้ยก็ไม่ได้เอาเสียงเลย ก็ไม่ได้เอาเสียงนะไปใส่เพลงเอาภาพซื่อๆ
เก็บเอาเลย
เห็นแล้วเสือมันก็จะกินนะปู
อืมตัวกรอบ
เอานี่
เอาแค่ภาพ
ผักบุ้งมาเนี่ยใส่
อืม
ก้นเนี่ยใส่ท้องกินได้
กินข้าวกับแตงโมไหมเรายอมรับว่าเป็นคนแก่
มาสองยอดตาหวานแท้
กินข้าวกับแตงโม
เออลุงบอกว่าเป็นคนแก่
บอกว่ากินผักบุ้งสายตาดี ตาดีเด้อบอกให้ ล้างยัง
เสือ โอ้ยล่างจนวิ่น
ถึงแปดกันยัง
ของใครอันนี้เนี่ย
แอร์ดูให้หน่อย
ทุกคนเหรอ
เออ
ของใคร มีค่อยไปโหลดก่อนเรื่องของค่อย ให้เสียสต็อปไว้
มนต์โอม854
โอเค